กลายเป็นประเด็นร้อนในทันทีค่ะ เมื่อเพจ Facebook ของพระว.วชิรเมธี ได้โพสต์ภาพจดหมาย2แผ่น ก่อนจะลบโพสต์ดังกล่าวในเวลาต่อมาค่ะ โดยในจดหมายค่ะมีการชี้แจงว่าท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปหลังปรากฏคลิปวิดีโอเทศนาในกิจนิมนต์ของบริษัทดังกล่าว และบางส่วนค่ะระบุถึงหนุ่มกรรชัย พิธีกรชื่อดัง โดยระบุข้อความว่าขอพระอาจารย์พูดบ้างนะ หนุ่มกรรชัย แห่งโหนกระแส ตั้งแต่เกิดกรณีดิไอคอน พระอาจารย์ก็เป็นฝ่ายเงียบมาตลอด โดยมีความเชื่อมั่นว่า ความบริสุทธิ์ใจ ความจริงจะปกป้องตัวมันเอง เนื่องจากเพราะว่าทางบริษัทดิไอคอน ได้แถลงการขออภัยต่อพระอาจารย์แล้วว่า พระอาจารย์ไม่มีส่วนใดๆในบริษัททั้งสิ้น สาธารณชนอ่านแล้วก็เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่จะต้องมานั่งตีความกันอีก พระอาจารย์ก็แถลงขออภัยที่ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดไปแล้ว ซ้ำยังย้ำอีกว่าที่พูดในวันนั้นเป็นการพูดเชิงกระแทกแดกดัน หรือแซะคนในดิไอคอนว่าให้รู้จักอดทนให้ได้ ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น แต่ถ้าไม่ยอมอดทนก็พูดแค่ว่า ลูกเอ๋ยถ้างั้นก็ดิไอคอนแล้ว ส่วนที่เหลือก็เป็นการพูดกระเช้าเย้าหยอกทางนั้นอารมณ์ก็คำหำฮ่าฮ่าพูดจบแล้วก็ให้ศีลให้พร มีแค่นั้น ส่วนที่สอนให้เก็บเงินเก็บทองก็เป็น case study ที่ยกมาจากเรื่องจริง มีสิทธิ์มาขอยืมเงิน ซึ่งเป็นช่วงเวลายุคโควิด -19 ตอนนั้น พระอาจารย์ก็ยังไม่รู้จักดิไอคอน ที่พูดว่าแต่ก็โฆษณาให้นะ ก็เป็นการพูดเชิงกระเช้าเย้าหยอก ให้คนฟังนับพันเขาชื่นใจเท่านั้น ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแม่ทีมเสียหน่อย มันง่ายๆแค่นี้ หนุ่มดูคลิปแล้วทำไมยังไม่เข้าใจ มันเข้าใจยากตรงไหน ใจคอจะเอาพระเข้าคุกให้ได้เลยว่างั้นเถอะ หลังๆหนุ่มก็จะทำตัวเป็นศาลเตี้ยเข้าไปทุกวันแล้วนะ โหดเหี้ยม ขาดความเห็นอกเห็นใจแขก และคนที่เขาตกเป็นข่าว หนุ่มยังเป็นพิธีกรอยู่หรือเปล่า หรือว่าตอนนี้กลายเป็นฆาตกรฆ่าต่อเนื่องไปแล้ว หลายคนเขาไม่ผิด หนุ่มส่งเขาเข้าคุกไปแล้ว พอเขาออกจากคุกมาเงียบๆ หนุ่มเคยไปขอโทษเขาไหม อีกอย่างพระอาจารย์มีวัดที่พระอาจารย์สร้างเองอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว2วัด สร้างมาแล้วเกือบ10 ปี และพรรษานี้พระอาจารย์ก็มาจำพรรษาที่นี่ ช่วงนี้มาประชุมเชิงวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม เอาเรื่องที่น้ำท่วมแม่สายมานำเสนอที่มโยโกฮาม่ากับกองงานในพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า หลักฐานอยู่ในเพจพระอาจารย์ไม่ได้หนีมาแช่ออนเซ็นแต่อย่างใดนี่ข้อมูลพื้นๆแบบนี้หนุ่มก็ไม่รู้แล้วที่เหลือหนุ่มจะพลาดอีกขนาดไหนหนุ่มไม่ได้สว่างไสวในทุกเรื่องนะอย่าคิดว่าตัวเองเสียงดังแล้วจะสัมภาษณ์เล่นงานใครก็ได้โดยไม่แสวงข้อเท็จจริงแล้วปล่อยให้คนบริสุทธิ์ต้องถูกใส่ร้ายกลางรายการอย่างนี้หลายครั้งหลายคนขออภัยหนุ่มด้วยที่พูดยาวแต่เป็นการพูดคุยกันฉันคูกับศิษย์ก็แล้วกันหวังว่าหนุ่มคงไม่โกรธพระอาจารย์นะกดติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN